ปลาชะโดโดยหนุ่มนครพนม หนุ่มเกาหลีนะ กลับมาจากเกาหลี คั่วให้เกลือมันสุก โอ้ย ก็เคยเห็นแต่ว่าปลาสุก อันนี้ให้เกลือมันสุก เคยได้ยินเลยนี่ โอ้โห อย่างนี้ อย่างนี้ เฮ้ย อย่างนี้พี่น้อง <laughs> มันตกใส่โคกอยู่บ่ล่ะ <laughs> อ่ะ แกะครับ แกะข้างเลย มาเบิ่งกัน เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เอ้า สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้เมนูทำแหนมปลาชะโดครับ ถ้าภาษาอีสานเขาเอิ้นส้มปลาโด
ปลาโดเนาะ
ส้มปลาโดนะครับ ปลาโดของแท้ต้องมีลายครับ
นี่ครับพี่น้อง
ใหญ่อลังการครับ
อ้าว โอเค
ดูครับผม
ครับผม ครับผม
ของแท้ครับ
ขอบคุณน้าวุฒิเด้อ คนหลอกปลาเด้อพี่น้องเด้อ พอดีไปสุรินทร์มาเลย น้าวุฒิก็เลยให้มา บ่มีเวลาครับพี่น้อง <laughs> มีเวลาครับ ก็เลยเพิ่งได้มีเวลาเลยครับพี่น้อง มันงานหลายครับ งานหลาย เลยได้ ครับ นี่ก็ว่าสิว่างสัมภาษณ์ต่ออยู่ EP 3 ไปเกาหลีไปทาง
นี่ทำเมนูชะโด แหนมชะโดนะครับ แล้วก็ต้มยำหัวปลาชะโดนะครับ
แหม น้าวุฒิกินเบื่อแล้ว กินดูหลายพี่น้อง <laughs> ภาษาบ้าน ภาษาลาวก็ว่ากินดูหลายจนเบื่อแล้ว ก็เลยให้บ่าวนครมาเลยนะครับ โอ้ย นี่พี่น้อง เฮ็ดซาซิมินำ แล้วก็เฮ็ดส้มนำจักหน่อยเนาะ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวแบ่งมาเฮ็ดซาซิมินำเนาะ พี่น้อง โอ้ย โอเคพี่น้อง ทั้งหมดนี่ไปตากแดดทอดกรอบบ่ คือจั่งใด
ทอดก็ได้
บ่
ทอดเลยล่ะ
อ๋อ เนาะ กำลังเริ่มขั้นตอน
ขูดออกไปแล้วก็ไปสับอีกครับ
อ๋อ ไปสับอีกบ่
แม่น
คือบ่ก้อยเป็นตอนๆ คือหมูคือหยังบ่ได้บ่
ได้อยู่ครับ แล้วแต่ผู้มักครับ
อ๋อ แล้วแต่ผู้มักเนาะ
แต่มันสิบ่เข้าเครื่องดีส่ำกับ
ทอด
อ๋อ ต้มครับพี่น้อง ต้มแกล้ม เป็นเนื้อกับแกล้มเนาะ กินกับโซดา
ทำไมถึงสับ รู้ไหมครับ
เออ
เพราะว่ามันมีกระดูกเล็ก กระดูก
บ่
ติดครับผม กินจะได้สะดวก
อ๋อ
แต่พูดถึงทำเป็นตัวก็ได้ แต่รสนิยม มันสีมุ่นๆ มันดีครับ แซ่บ
เนาะ โอเค เนาะ นี่เด้อครับเด้อ มานี่ ขั้นตอนต่อไป
ครับ ข้าวแช่น้ำนะครับ ต้องล้างให้น้ำ ให้กาวมันออกก่อนเด้อครับเด้อ ข้าวใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ครับ
กาวบ่
กาวข้าว
กาวข้าว
เขาเรียกยางมันนะ
อ๋อ
อันนี้เกลือครับ คั่วสุกเรียบร้อยแล้ว วัตถุดิบสุกอย่างดีครับ ประเด็นเป็นหยังคือคั่วเกลือ
ครับผม มา อยากฮู้คือกัน
คั่วบ่ให้มันเน่าครับ เพราะว่าปลาชะโดนี่เฮ็ดยากครับผม
อ๋อ
เฮ็ดยากขนาดส้มนี่ต้องเฮ็ดเกลือให้มันสุก
อ๋อ
คันแม่นปกติเฮ็ดแหนมเนื้อแหนมหยังนี่ ส้มเนื้อจังซี่บ่มีปัญหาครับ ใส่เกลือสดๆเลย
อ๋อ
อันนี้เฮ็ดให้มันสุก
ครับผม ครับผม
ขาดบ่ได้เลยครับ หมานึ่น คือกระเทียมครับผม
ฮะ
มานึ่น
เออ
มานึ่น ภาษาหยัง
ภาษาเกาหลีครับ
โอ้
โอ้ มานึ่น
มานึ่น
ถ้าเป็นภาษาเหนือได้บัดนี้
กระเทียม
ภาษากระเทียมบ่ เออ คือกันกับภาษาอีสานเลยตอนนี้
อันนี้ของใหญ่ครับผม
ของใหญ่อีก
อิโยโมโตะ
ภาษาญี่ปุ่น
อาริกาโตะครับผม
ภาษาญี่ปุ่นตัวนี้
อายิโมโตะ โนโมโตะ
อ๋อ นี่คือเป็น
ญี่ปุ่นครับ
โอเค ไป
อันนี้วัตถุดิบคือปลาชะโดสับเรียบร้อยแล้วครับผม
ไปครับ ไป
ลาบเรียบร้อย แต่ขั้นตอนการคั้นส้มนี่ผมสิบ่คั้นแบบนี้นะครับ ผมสิตำเอาเลย
ตำเลยบ่
ครับ
โอ้
ผมสิตำเอาเลย มันจะเป็นเร็ว ใส่กระเทียมลงไป
กระเทียมนี่ตำบ่
ตำครับผม เอ้า ครับ ผู้ช่วยกุ๊กครับ
อันนี้ผู้ช่วยก็มาจากไอ้บ่าวขอนแก่นเนาะ เคยเห็นนำกัน
ครับ บ่าวขอนแก่น
ครับผม ตอนนี้เป็นโสดเด้อ
โอ้ ครับ
ตอนนี้กำลังหาผู้สาวอยู่เนาะ
เชฟก็โสดครับ
เชฟก็โสดด้วยกันเนาะ
โอ้ มี
โอ้ย
หาผู้ช่วยอยู่
หาผู้ช่วยเนาะ เอา เดี๋ยวหลังจากปล่อยคลิปนี้ไป อาจจะมีผู้สาวมาขอเป็นสมัครเป็นผู้สาวเนาะ
เด้อ
ครับผม ไปครับ ไปเบิ่งกันขั้นตอนต่อไปไป
ตำกระเทียมครับผม
ครับ เอา อันนั้นใส่หยังไปครับ
ใส่เกลือครับผม
ใส่เกลือบ่
ใส่เกลือไปซื่อๆ บ่ให้มันโดด
ให้มัน อ๋อ ตำง่ายครับ
โอ้ย
ให้มันบ่โดด
ใส่เกลือไปมันบ่กระโดดบ่
เอาละ มันสิ
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
กระเทียมนี่สิใส่อยู่ประมาณ 4 หรือ 5 ขีด 4 ขีดครับผม
4 ขีด
ก็บ่ถึงดอก กะเอา
ครับผม ครับผม
ครับ
4 ขีด
เพราะว่าปลาโดเฮามันหลาย
อ๋อ
ปลาโดนี่ประมาณ 2 กิโลครับ เนื้อปลาโดที่สับแล้วนี่
คนตำกระเทียมนี่บ่แซ่บครับ ขาดบ่ได้เลยครับ
แม่น
ขออนุญาตให้หนุ่มโสดเด้อครับเด้อ หนุ่มโสดเป็นคนเฮ็ดเนาะ ถ้าเกิดว่ามีผู้สาวปุ๊บ จะได้เฮ็ดกับข้าวให้ผู้สาวกินเนาะ
มาตำซอยกันก็ได้
มาตำซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับพี่น้อง ไป
กระเทียมแหลกแล้วเด้อครับ เอาปลาใส่ครับผม
ปลาบ่
ปลาใส่ครับ
โอ้ โอ้ ต้องตำเนาะ
ตำก็ได้ครับ คั้นก็ได้ แต่ว่าคั้นมันสิเมื่อยกว่าตำ
อ๋อ ที่ว่าเป็นหยังคือตำให้มันเข้า คือจั่งใด
มันจั่งเข้าเครื่องครับ
ตำกับคั้นคือกันนั่นแหละ แต่ว่าคั้นมันสิโดน
คั้นมันสิโดน แต่ว่าเครื่องมันก็สิเข้ายากครับ แต่ว่าคันตำนี่มันสิเข้าครับ
อ๋อ มันเข้า
เข้าเครื่องเร็วครับ
ส้มปลานี่มันประมาณจักมื้อครับ มันจั่งเป็นกินได้
แล้วแต่ผู้เฮ็ดเด้ คันแม่นผู้เฮ็ดเก่งก็ 3 มื้อได้ คันผู้เฮ็ดบ่เก่งก็ได้อยู่ประมาณ 4 มื้อหรือ 5 มื้อ
แล้วถ้าเกิดเฮ็ดบ่แซ่บนี่หมายความว่าจั่งใด
เฮ็ดบ่แซ่บก็ได้มื้อเดียวครับ ถิ่ม
แสดงว่าเน่าบ่ เฮ็ดบ่เป็นคือเน่าเนาะ
เน่าครับ ถิ่ม
อ๋อ
มื้อเดียวครับ
โอเค โอเค นี่เด้อพี่น้องเด้อ เอา เดี๋ยวพี่น้อง ขอสากใหญ่ๆ ครับพี่น้อง
นี่มาแล้วครับ สากไม้ตาลครับ
ไม้ตาลเลยบ่
สากไม้ตาลครับ โอ้ เกลือนี่เฮา
เฮ็ดมาจั่งใดบ่
พยายามใส่ๆ ไปเด้อครับๆ
เติมเรื่อย
เติมเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ
อ๋อ นี่ครับเด้อ
แต่ว่าใส่หลายก็บ่แม่นว่าแซ่บหลายเด้ เค็มหลายเด้อครับ
อ๋อ เค็มหลายบ่
เออ โอ้ ใส่หลายเค็มหลายครับ
เอาสิ เดี๋ยวใส่หน่อยๆ บ่อยากเป็นโรคไต
ได้ครับ เพราะว่า
แต่ว่าขาดบ่ได้ครับ ถ้าบ่มีเกลือนี่มันสิเสียครับ
เป็นหยังคือใส่ไปเรื่อยๆ เป็นหยังคือใส่เกลือครับ ส้ม เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ไปแสดงปฏิกิริยา ไม่ให้เนื้อปลามันเน่า กระเทียมขาดบ่ได้ครับ กระเทียมนี่
อ๋อ
อันนี้ใส่ไปเรื่อยๆ ครับผม
ใส่หลายแซ่บหลายครับ อันนี้
ผงชูรสนี่กะเอาเด้อครับ เด้อ
แล้วนั่นคือใส่ของญี่ปุ่นบัดนี้
ของไทยบ่มีเฮ็ดครับ ถ้าตำได้โดนแฮงเป็นเร็วครับ นี่กำลังสิเป็นแล้วครับ ขาวๆ แล้วนี่
โอ้ นี่บ่
แม่น
ขาวนี่บ่
แล้วสีขาวนี่คือกินได้เลย
คือกินได้เลย คือเป็นแล้ว แต่ว่าคันยังบ่คักปานใด ยังบ่เปรี้ยวนะ
ครับ บัดนี้ขั้นตอนต่อไปบัดนี้
ใส่ข้าวครับ ให้ข้าวนี่เฮ็ดให้สามารถให้มันเปรี้ยวเร็วครับ
โอ้
ให้เป็นเร็วครับ แต่ว่าส่วนมากส่วนส้มปลาโดนี่เขาสิบ่ใส่กันครับ แต่ว่าผมใส่ให้มันเป็นเร็ว
อ๋อ เป็นเร็ว
เร่งความเปรี้ยวครับ ข้าวเหนียวนี่สิเฮ็ดให้มันส้ม แต่ว่าต้องล้างก่อนนะครับ ข้าวนี่ ข้าวนี่ล้างประมาณสี่น้ำครับ
โอ้
ข้าวก่อน ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวนึ่งแช่น้ำไว้แล้วก็ล้างให้ยางมันออกครับ ยางข้าวออก พูดง่ายๆ ว่าน้ำนมข้าวนั่นแหละ
อ๋อ น้ำนมข้าว
พี่น้องเอาไปเฮ็ดเป็นสูตรได้เด้อครับเด้อ
ครับผม
เกลือสะอาดนะครับเด้อ เกลือต้องสุกครับ ส้มปลาโด ส้มเนื้อคือกันครับ แหนมเนื้อ แหนมนี่ แหนมหมูนี่ก็ตำเอาโลดครับ เนี่ยครับ ดึงบ่ขึ้นเลยครับพี่น้อง เบิ่งกล้ามโลดพู้นนะ
เอา เอา
ตำซุ่ม
โอ้โห เอา
กล้ามขึ้นเลยครับ กะว่าตำให้มันไปบ่ให้มันติดสาก ก็คือว่าได้เลยครับ
โอ้ กลัวไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีนะ ก็เลยอกหักครับพี่น้อง
ไอ้นอกเสียหน้าครับ กลับมากะคือเก่าครับ
คือเก่าครับพี่น้อง หัวปลากับกระดูกเด้อ มาต้มเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเฮาเฮ็ดไอ้ปลาชะโดเนาะ ส้มปลาชะโดพี่น้อง ครับผม
ตำพริกใส่ต้มปลาครับ
นี่เป็นเสริมเด้อพี่น้องเด้อ เสริมเด้อ กับแกล้มครับ กับแกล้ม
ต้มดีๆ แล้วก็เอาให้เอิ้น ครับ แมวมากิน
ครับผม เอิ้นแมวมากินบ่
เนี่ยครับ จากเนื้อปลาแบบนี้ครับ เห็นบ่ มันสิต่างกันเลยเด้ครับ
โอ้
เนี่ย อันนี้สีแดงครับ โทษ โทษเด้อ ใส่มือ
สีแดง
สีแดง อันนี้มันสีขาวแล้วครับ กำลังสิเป็นแล้วนี่
มันเป็นหยังคือขาว
มันสุกครับ
อ๋อ มันสุก
แม่น
เป็นหยังคือต้องเอาใบตองมาห่อ เหตุผล
มันสมัยเฮ็ดคือสมัยตะกี้ครับ
นี่ครับ นี่เนาะ
มันจั่งบ่มีสารพิษครับผม กินใส่ใบตองคือบ้านนอกเฮานะครับ คนโบราณเพิ่นพาเฮ็ดใส่ใบตอง อ๋อ แต่สมัยนี้เขาก็ใส่ถุงพลาสติกแล้วครับ
เออ แม่นๆ มันง่ายเนาะ แม่น มันง่าย มันง่าย
เนี่ยครับ เอาใหญ่บ่ครับ
โอ้ เอาใหญ่ๆ เลยแล้ว
ใหญ่หลายมันเปลืองเด้
โอ้ย เอาใหญ่ๆ โลด
เอาส่ำนี้เนาะ
ต้องแห่ใบตองมันเสียดายยางหัด
มันสิบ่เป็นนะครับ
เอาใหญ่ๆ โลดเป็นหยัง
ใหญ่ๆ มันเป็นกลางๆ มันสิบ่เป็น
แม่นบ่ โอ้ เหตุผลนี่บ่
อันนี้คือส้มปลาโดคักๆ เด้อครับนี่
อ๋อ นี่
นี่คือส้มปลาโดเลยนี่ เนื้อแข็งๆ ครับ ห่อนี่บ่ต่ำกว่า 30 บาทครับ
โอ้ บาดนี้สิพากันจามนะบาดนี้ มาครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ดีเด้อพี่น้องเด้อ
เรียบร้อย
ห่อจักบาทนี่ ห่อจักบาท
30 ครับ
มันสิได้กำไรบ่ล่ะ
ได้ครับ ถ้าสรุปเบิ่งนะครับ ว่าสิได้จักห่อครับ
ครับผม ไปครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาครับ นี่ครับเด้อ มื้อนี้มีเมนูไอ้ส้มปลาโดแล้ว
ลวกชะโด
บัดนี้มาลวกจิ้มบ่
ครับ เป็นหยังบ่ ลวกจิ้มครับ
ลวกจิ้มเนาะ
ลวกจิ้ม ลวกธรรมดา
โอเค
แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งครับ โอ้ ปลาตัวใหญ่ครับ ได้หลายเมนูครับนี่
ปลา
อันนี้เมนูลาบครับ
ลาบปะ กับปลาชะโดเนาะ
แม่นครับ
เออ พี่น้องเอ้ย
ฝีมือบ่าวขอนแก่นครับ
มา โอ้ น้ำลายแตก ได้กลิ่นหอมมาเลย
เดี๋ยวเทใส่ถ้วยแล้วครับ
กลิ่นหอมมาเลย
เฮ็ดทีละอย่าง ทีละนิดทีละหน่อยครับ เพราะว่าเน้นเป็นส้ม เฮ็ดส้มมากกว่าครับ
มื้อนี้มาให้ถ่ายส้มให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าลาบปลาครับ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับ
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อครับ เดี๋ยวไปลาบให้กินครับ
โอเค แต่ว่าต้องโสดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ต้องโสดนะครับ
บ่โสด รับสมัคร ก็ไปครับ ว่าแต่จ้างครับ มีค่าโตค่าน้ำมันให้ เดี๋ยวไปเฮ็ดให้กินชั่วโมง
ครับ ครับผม นี่ครับพี่น้อง
ฝีมือบ่าวนครพนมนะครับ ไอ้
เครื่องทางเหรอครับ
มา
เครื่องทางเหรอ
ครับ นี่ครับ
นี่ครับ
ปิ้งส้มอีกครับ บัดนี้ โอ้ย
ส้มปลาชะโดเด้อพี่น้องเด้อ
ลองปิ้งเบิ่งครับ
ลองปิ้งเบิ่งเนาะ
ห่อสวยครับ เพราะว่า
ห่อสวยมาก
ตอนเป็นเด็กน้อยเคยเฮ็ดขายครับ เพิ่นก็เลยห่องามจักหน่อย
แม่เพิ่นเฮ็ด แม่เพิ่นเฮ็ด
ฝีมือบ่าวนครพนม
ครับผม แต่ว่าเพิ่งเฮ็ดครั้งแรกคือกันนะ 30 ปี 40 ปีแล้ว เอา เดี๋ยวบ่าวขอนแก่นจัดการครับ
ผม
โอ้ หอมแท้วะ
ครับผม
มาลุ้นกันครับ
ทางแล้ว
ตอนนี้ตำเองเฮ็ดเองครับ ห่อเองอีก นักเลงขนาดครับ
<laughs> รับรองเลยครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้เชฟมาเป็นคู่ใจนะครับคู่ใจกำลังว่างเนาะพี่น้อง
โสด โสด 100% ครับผม
ครับ 100% เนาะ
ไม่เคยตั๋วฮักครับ มีแต่เขามาฮักตั๋ว
ส่วนมากมีแต่โดนเขาตั๋วเนาะ
ครับ
ฉายาจ่าเหลิมโอนไวครับ
เหลิมโอนเร็วครับ
<laughs>
เฮ็ดห่อใหญ่นะครับ เฮ็ดห่อใหญ่ บ่ได้เฮ็ดขายครับ เฮ็ดกินเองครับผม
ครับผม
ครับผม
กล้องตามบ่ทัน
เฮ็ดให้เป็นสูตรของพี่น้อง ให้เบิ่งเอาไปเป็นแนวทางเฮ็ด
ครับผม
ในครัวเรือนครับผม
ครับผม
ไปเฮ็ดกินเองนะครับ
ครับผม
บ่ได้เฮ็ดขาย แต่เฮ็ดขายนี่ขาดทุนครับ
ขาดทุนเนาะ
ขาดทุนครับผม ครับผม
อันนี้
มาลุ้นกันครับ
มาลุ้นกันครับ หลังจากเฮ็ดไว้ 3 คืน 3 คืนพี่น้อง โอ้ย มันคือเหลืองคักแท้พี่น้อง เว้ย มันสุกแล้วบ่
ไปทางเขาละมั้งนี่ ไปทางเขา
โอ้ย 3 มื้อครับ 3 คืนละ คือบวมๆ สิ มันเป็นสิบ่
เฮ็ดวันอาทิตย์ได้ครับ มันแข็งครับ
บ่แม่นนี่ เฮาเฮ็ดวันเสาร์นี่
เออ คือวันเสาร์
เสาร์ยามมื้อแลงเนาะ เออ วันเสาร์ยามมื้อแลงครับพี่น้อง
เออ
เบิ่งในฟองอากาศมันออกครับ
อ๋อ
เบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ บ่ได้ตัดต่อเด้นี่ ภาพ โอ้ น้ำออกคักว่ะ
น้ำออกคัก
น้ำแตกจักๆ เลยเนี่ย
ปานเอาไปนึ่งเนาะ สีใบตองเนาะ อ๋อ
น้ำลายจะแตกครับพี่น้อง เกา โอ้
งาม โอ้ หน้าตาได้งามตัวนี้
เอา ชิมดู ชิมดู
เนื้อขาวปลา
แกะดู แกะ แกะ
200,000 ก็บ่ต่อพอบาทครับ
200,000
คันแม่นผู้สาวก็ได้
โอ้ย ข้างในครับ นี่ครับ
โอ้ย มันสุกคักบ่นี่ เอาชิมดู ชิมดู ชิมดู
ลูกโดด
ครับ มันขาวๆ
เอา เราชิมมึงดู
รสชาติเป็นจังได๋ เดี๋ยวชิมก่อน เดี๋ยวจะไปหาบักพริกทีหลัง
ขาดลูกโดด เอาสั่น
นี่ครับ มาครับ
เอาครับ
เดี๋ยวเอาบักพริกมาให้ก็ซื้อมาก่อน
เป็นจังได๋
พอดีครับ เอาชิมดู
ห่วย มันส่งออกตลาดได้บ่นี่ครับ
แม่นบ่ เอา
บ่ได้คุยได้ดิ
<laughs>
เอามา ให้ตากล้อง ตากล้อง
เอาตากล้องมา
ตากล้องลองชิมดู เอา ทำบ่เชื่อ เอา
ให้ตากล้องชิมเบิ่งครับนี่ ให้บ่าวนครพนมชิมเบิ่งครับ
เอาเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยครับ เจ้าเว้ามาเลยครับ
รู้สึกว่ามันแบบส้มๆ ส้มคัก
ชื่อมันว่าจังได๋ครับ
ส้มปลาชะโด
เท่านั้นแหละครับ คำเดียวครับ
มัน 3 คืนแล้วเนาะ โอเคพี่น้อง เอากินได้ กินได้ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
โอ้ย จังหน่อยใส่บักพริกหั่นหอมหั่น
มันต้องมีขาดลูกโดด
แม่นบ่
ใส่นี่พอดีครับ
โอเค โอเคครับพี่น้อง
ร้อยใส่ตู้เย็นไว้
ตั้งแต่มื้อใด
1 คืน 1 คืน 1 วันแล้วเอาใส่ตู้ครับ
อ๋อ
อันนี้บ่ได้ใส่ตู้ครับ อันนี้
เด้อ เออ
อยู่ข้างนอก แตกต่างกันหลายครับ บัดนี้สิมาเปิดให้เบิ่งครับพี่น้อง
อ่ะ เอา
ว่ามันสิเป็นสิใด เนี่ย แบบนี้ได้อยู่ครับ
เด้งขนาด อันนี้พอดีเลยเนาะ
อันนี้คือจั่งว่าส้มคักนี่ครับ
เอา ชิมดู ชิมดู
ให้เชฟโซเซียชิมก่อนเด้อ
เอา
โอ้ แล้ว บ่ได้ บ่ได้
บ่ได้บ่ แล้วยังบ่เป็นบ่
บ่เป็น บ่เป็น ต้องห่อไปอีก
อ๋อ
มาเปรียบใส่ตัวนี้ครับ
เออ อ่ะ
มันสิต่างกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าคันมันเป็นกะสีลักษณะแบบนี้ แต่ว่าหันสิแข็งครับ แข็งจังซี่ เด้งจังซี่ อันนี้มันสัมผัสบ่ได้ครับ นิ่ม
อ๋อ
อันนี้มื้ออื่นกินได้
อันนี้มื้ออื่น ถ้าบ่ใส่ตู้
ต้องพันไปไหม
เนี่ย
เอา โอ้ นี่
พันไปบ่ได้แล้ว สัมผัสแล้ว
ถือว่ามี
อันนี้ชิมได้ครับ
ชิมได้เนาะประสบการณ์เนาะ
มา
เอ้า
เอาผสมอะไรอ่ะ
โอ้ น้ำลายแตกเลย
เนี่ย
ผสม ผสม ผสม
คำเดียว หน่วยเดียวครับ
อ๋อ
เผ็ด
อ๋อ โอ้ มา บ่าวโซเซ เชฟ เชฟ
กินได้ครับ กำลังดีเลย
เผ็ดจักหน่อยครับ
อ๋อ โอ้
มันบ่เสียครับ ใบตองมันน่ากลัวซื่อ
น่ากลัวเนาะ เอาพี่น้อง นี่ละเฮ็ดส้มปลาชะโดครั้งแรกเด้อ
ใส่แล้ว เรียบร้อย
เอาพี่น้องได้เบิ่งว่าเปรียบเทียบมันเป็นจังไดเนาะ
พุ่นครับ พุ่น
นี่ครับเชฟครับ <laughs> เอา
โปรแกรมอย่างที่จะมาเชฟ
เดี๋ยวตามกันต่อโปรแกรมหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย
ดีแล้วครับ
ครับผม ไปครับ ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมเด้อครับ <laughs> ครับผม ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
เยี่ยมเลยครับ